นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของการวาดกราฟโดยใช้ลิมิตนะครับ การวาดกราฟโดยใช้ลิมิต ทีนี้เวลาเราวาดกราฟโดยใช้ลิมิตนะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของเส้นกำกับนะครับ อันแรกเลยคือเส้นกำกับแนวตั้ง เส้นกำกับแนวตั้งก็คืออะไร เส้นมันตั้งอยู่ใช่ไหมนะครับ เส้นมันตั้งอยู่ มันก็จะเป็นเส้นตรง x เท่ากับ a โอเคครับ สมมุติว่าตัวนี้ของผมนะครับ เป็น x เท่ากับ a นะครับ นี่ผมสมมติผมลากตรงนี้นะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ อันนี้ชื่อ x เท่ากับ a นะครับ ตัวนี้คือ x เท่ากับ a อันนี้เป็นแกน x ใช่ไหมอันนี้เป็นแกน y โอเคนะครับ ทีนี้ความหมายของเส้นกำกับแนวตั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับอย่างนี้ครับ ถ้าเรามองตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเรามองตัวนี้ มองนี้ก่อนนะครับ มองข้อ1มองข้อ1ก่อนนะครับ ตัวนี้บอกว่าลิมิตของ f(x) อ่ะลิมิตของ f(x) นะครับ จะเข้าสู่ infinity ถ้า x เข้าใกล้ a ทางซ้าย เข้าสู่ infinity หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขอบเขตนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพของกราฟเนี่ย x เข้าใกล้ a ทางซ้ายนะครับ พุ่งขึ้นอย่างไม่มีขอบเขต มันก็จะมาประมาณอย่างนี้ สมมตินะครับ สมมติกราฟผม มันอาจจะวิ่งมายังไงไม่รู้แหละนะครับ กราฟมันมายังไงไม่รู้แหละนะครับ แต่เวลามันมาเข้าใกล้ a ทางซ้ายปุ๊บเนี่ย มันจะทำตัวชิดเส้นขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ชิดเส้นกำกับ โอเคครับ มันจะใกล้เส้นกำกับไปเรื่อยลักษณะพุ่งแต่ว่าใกล้แบบพุ่งขึ้น เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางด้านนี้นะครับ ทางด้านขวามือบ้าง กราฟมันจะมายังไงไม่รู้ครับ มันอาจจะวิ่งมาปุ๊บไงรู้ปุ๊บนะครับ วิ่งมาแต่ว่าเวลามันเข้าใกล้ a ทางด้านขวาปุ๊บกราฟมันจะต้องพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับนี่คือมันไป infinity ลักษณะแบบเนี้ยโอเคนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ลบ infinity บ้าง กราฟมันจะมายังไงไม่รู้ครับ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายมันจะพุ่งมายังไงไม่รู้แหละ แต่เวลามันเข้าใกล้เส้นกำกับปุ๊บ มันก็จะทำตัวชิดเส้น คือเข้าใกล้เส้นมากที่สุด เข้าใกล้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลักษณะนั้น เช่นเดียวกันนะครับ กับทางขวานะครับเนี่ยมันก็มาอย่างเงี้ยปุ๊บ พอมันเข้าใกล้ปุ๊บ มันก็จะพุ่งลง อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือลบ infinity คือการพุ่งลงครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย โดยทั่วไปฟังก์ชัน f(x) เนี่ย มันก็มักจะอยู่ในรูปของตัวนี้นะครับ ตัวเศษหารด้วยตัวส่วน ทีนี้ในเรื่องของลิมิตเนาะ ในเรื่องของลิมิตเนี่ย มันจะเข้าสู่ infinity ได้คืออะไร ก็คือโดยทั่วไปตัวส่วนเป็นศูนย์เมื่อเราสามารถหาเส้นกำกับ หาเส้นกำกับ หาเส้นกำกับ แนวตั้งอะแนวตั้งได้โดยนะครับ ได้โดยอะไร ได้โดยจับสมการแก้สมการเอาตัวส่วนนะครับ ส่วนมาเท่ากับ0แล้วแก้สมการออกมา นี่สำคัญเลยนะครับตัวนี้ ตัวส่วนเท่ากับ0ในการหา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันเข้าสู่ infinity ครับไม่ว่าจะลบ infinity หรือ infinity ก็ตามโดยทั่วไปมันอยู่ในรูปของค่าคงที่ แล้วก็ส่วน0โอเคไหมค่าคงที่แล้วส่วน0โอเคนะครับเส้นกำกับคืออะไรเส้นกำกับก็คือเส้นที่กราฟอ่ะมันทำตัวชิดเส้นนะครับมันทำตัวใกล้ๆเส้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้เส้นกำกับอยู่นี่เนาะนะครับเนี่ยเส้นกำกับ ยาวนี่ครับเส้นกำกับแล้วก็เนี่ยตัวทำตัวชิดเส้น เดี๋ยวเวลาเราวาดภาพแล้วเดี๋ยวเราจะน่าจะเข้าใจมันมากขึ้น นะครับคราวนี้มันมีเส้นกำกับแนวตั้งแล้วมันก็จะมีเส้นกำกับ แนวนอนด้วย อย่าลืมนะครับสิ่งที่ผมพยายามย้ำก็คือเส้นกำกับแนวตั้งหายังไงก็คือจับตัวส่วนมันเท่ากับ0แก้สมการออกมา โอเคนะครับหาเส้นกำกับแนวตั้ง แนวตั้งมันก็เลยชื่ออะไรชื่อ x เท่ากับ a โอเคนะครับ x นะครับ x เท่ากับเพราะมันตัดผ่านแกน x ก็เลย x เท่ากับนะครับมันตัดผ่านแกน x นะครับก็เลย x เท่ากับ ถัดไปนะครับ เรื่องของเส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวนอนพอมันเป็นแนวนอนใช่ไหมนะครับมันเป็นแนวนอนมันก็เลยเป็น y เท่ากับอันนี้ขอเป็นอันนี้พิมพ์ผิดนะครับขอเป็น b แล้วกันครับเพราะว่าข้างล่างมันเขียน b โอเคเพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนตัวนี้เป็น b แล้วกันนะครับ เป็น b จริงๆมันเป็น a ก็ได้ครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเพราะว่าตัวข้างล่างอ่ะผมเขียน b นะ y เท่ากับ b เป็นเส้นกำกับแนวนอนถ้าเกิดว่ามันสอดคล้องลักษณะดังต่อไปนี้เนี่ยครับก็คือว่าอะไรก็คือลิมิตของตัวเนี้ยนะครับลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity เนี่ยสังเกตนะครับ x เข้าสู่ infinity แล้วมันเท่ากับ b หรือ x เข้าสู่ลบ infinity แล้วเท่ากับ b นะครับ y เท่ากับ b สมมติครับสมมติผมเป็นเส้นนี้ สมมติเป็นเส้นนี้นะครับ นี่คือ y เท่ากับ b นะครับ y เท่ากับ b การที่ x ของเราเข้าสู่ infinity อ่ะ การที่ x ของเราเข้าสู่ infinity หมายความว่าอะไรหมายความว่า ให้มองทิศทางไปทางขวามือโอเคไหมให้มองทิศทางไปทางขวามือเนี่ยกราฟมันอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะของกราฟมันอาจจะเป็นอย่างนี้คือมันจะมายังไงไม่รู้นะครับกราฟมันจะมายังไงไม่รู้ แต่เวลามันไปไกลๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใกล้เส้น B มากที่สุดเข้าใกล้ไปเรื่อย ครับความเข้าใกล้ของมันเนี่ยมันจะไปมันอาจจะมายังไงไม่รู้ครับมันอาจจะมายังไงไม่รู้แต่พอไปนึกมันจะเข้าใกล้เส้น B อย่างเงี้ยมันจะไปอย่างนี้ของมัน โอเคนะครับมันไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างนะมันอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับผมลบใหม่นะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้มามันก็มาไงของมันไม่รู้ครับแต่ว่าเวลาปุ๊บมันก็จะไปของมันอย่างนี้ครับปื๊ดชิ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 ดไปเรื่อย นั่นคือกำกับคือกำกับไปว่า ถ้า x มันไป เยอะๆคือทางขวามือ x เข้าสู่ infinity คือทางขวามือของกราฟทางขวามือของแกน x อ่ะมันจะเข้าใกล้ b อย่างเงี้ยนะครับลักษณะแบบนั้นเช่นเดียวกันกับทางซ้ายมือ x เข้าใกล้ลบ infinity นะครับมันก็จะเข้าใกล้ b เงี้ยภาพมันก็จะออกมาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับเนี่ย คือมันจะมายังไงไม่รู้ครับมันจะวิ่งมายังไงไม่รู้แต่เวลาปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะพยายามชิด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 เส้นมาก ชิดเส้น b มากๆเนี่ย โอเคนะครับลักษณะแบบนั้นทีนี้ ถามว่าเราสามารถหาได้ยังไง เราสามารถที่จะหาเส้นกำกับ เส้นกำกับนะครับ เส้นกำกับเนี่ย เส้นกำกับแนวนอน นะครับเราสามารถหาได้โดย นะครับ พิจารณา อะไรครับพิจารณาลิมิต ที่อนันต์ ลิมิตที่อนันต์นะครับก็คืออะไรก็คือ x เข้าสู่ บวกลบ infinity นั่นแหละ นะครับทีนี้ลิมิตเนี่ย เวลา x มันเข้าสู่บวกลบ infinity ถ้าเรายังพอจำได้อยู่นะครับ <coughs> ถ้ายังพอจำได้อยู่เนี่ยมันจะออกมาเป็นค่าอะไรบ้างมันอาจจะออกมาเป็นหาค่าไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันอาจจะออกมาเป็นตัวเลขทีนี้เวลามันเป็นตัวเลขครับ ฟังก์ชันโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปเวลามาวาดกราฟเนาะ มันก็อยู่ในรูปของ fx นะครับ fx มันจะอยู่ในรูปของตัวเศษ หารด้วยตัวส่วน โอเคไหมตัวเศษหารด้วยตัวส่วน เวลา take limit แล้วมันเข้ามันเป็นจำนวนจริงนะครับเวลา take limit แล้วมันออกเป็นจำนวนจริง จำนวนจริงใดๆเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขใช่ไหมคือถ้าดีกรีของตัวบนมากกว่าตัวล่างมันไม่มีทางได้ โอเคครับมันจะมีเมื่อไหร่เพราะนั้นมันจะมีเมื่อ จะมีเส้นกำกับ แนวนอนนะครับ เมื่อดีกรีของเศษ ของตัวบนนะครับของเศษ ต้องเป็นไงครับต้องไม่มากไปกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ตัวดีกรีของตัวส่วน เราทำไปเยอะๆแล้วเราน่าจะรู้นะครับดีกรีตัวส่วนนะครับ ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับตรงนี้ ยกหมายความว่าไงครับยกตัวอย่างเนี้ย x กำลัง2บวก1อันนี้ก็หารด้วย x บวก1อย่างเงี้ยดีกรีอะไรดีกรีข้างบนมันมากกว่าข้างล่างอย่างเงี้ยไม่มีเส้นกับแนวนอน โอเคครับเพราะทำไง take ยังไงมันก็เข้าสู่ infinity โอเคครับต้องเป็นลักษณะของอะไร x กำลัง2บวก1ถ้าเป็นกำลัง2ข้างตัวนี้ก็อาจจะเป็น x กำลัง2เนี่ย บวกอะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามันดีกรี2อย่างเงี้ย โอเคครับหรือจะเป็นดีกรี3คือดีกรีข้าง ดีกรีตัวเศษต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับดีกรีตัวส่วนมันถึงจะมีได้ โอเคนะครับนี่คือสิ่งสำคัญของตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญของเส้นกำกับแนวนอน ครับวิธีการหาก็บอกไปแล้วนะครับหาได้โดยอะไรหาได้โดย พิจารณาลิมิต ที่อนันต์ โอเคนะครับพิจารณาลิมิตที่อนันต์ ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะเห็นไหมเส้นกำกับแนวตั้งนะครับตัวส่วนเป็นศูนย์ ตัวส่วนเป็นศูนย์ครับตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับตัวส่วนเป็นศูนย์พิจารณาจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ถึงจะได้เส้นกำกับแนวตั้ง เส้นกำกับแนวนอนดูยังไงครับดูโดยการพิจารณาลิมิตที่อนันต์ มันจะมีได้เมื่อไหร่มันจะมีได้เมื่อดีกรีของเศษต้องเป็นไงครับต้องน้อยกว่าหรือกับดีกรีของตัวส่วน ดีกรีของตัวบน ต้องไม่มากไปกว่าดีกรีของตัวล่างมันถึงจะมีเส้นกำกับแนวนอน โอเคนะครับถัดไปนะครับ เส้นกำกับอีกอันหนึ่งคือเส้นกำกับแนวเฉียงนะครับเส้นกำกับแนวเฉียง นะครับมันจะเป็นเส้นกำกับแนวเฉียงเนี่ย y เท่ากับ y เท่ากับ y เท่ากับนะครับ a บวก b อันนี้คือกราฟเส้นตรงเห็นไหม มองไงเป็นกราฟเส้นตรงจำได้ไหมครับก็คือดีกรีมันแค่ดีกรี1 x กำลัง1 y กำลัง1โอเคครับมันจะเป็นเส้นกำกับนะครับเป็นเส้นกำกับอีกอันหนึ่งคือบางทีเราเรียกว่าเส้นกำกับแนวเฉียงนะครับของกราฟถ้าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นเหมือนตัวทฤษฎีที่บอกนะครับทีนี้โดยทั่วไปแล้ว นะครับอย่างที่ว่าครับ fx มันจะอยู่ในรูปของอะไร fx เนี่ย เวลาเราวาดกราฟพวกนี้นะครับมันจะมีเส้นกำกับพวกนี้ fx จะอยู่รูปของตัวเศษ หารด้วยตัวส่วน นะครับตัวเศษหารด้วยตัวส่วนทีนี้ ตัวนี้ มันจะมีได้ มีเส้นกำกับแนวเฉียง มีเส้นกำกับแนวเฉียงตัวนี้นะครับ แนวเฉียงนี้ เขียนไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับเขียนไม่ค่อยสวยแต่ว่าดูรู้นะครับ มีเส้นกำกับแนวเฉียง มีเส้นกำกับแนว เฉียงเมื่อไหร่เมื่อดีกรีนะครับ เมื่อกี้ดีกรีของอะไรดีกรีของเศษ ดีกรีของเศษนะครับ ดีกรีของเศษมากกว่า ดีกรีส่วน ดีกรีส่วน มากกว่าดีกรีส่วน u1 นะครับ โอเคนะถ้าเมื่อกี้เนี่ยมีอยู่มากกว่ามันจะไม่มีแนวอะไรมันจะไม่มีแนวนอนใช่ไหมเมื่อกี้นี้ที่พูดถึง แต่นี่คืออะไร ดีกรีของเศษ มากกว่า u1 ยกตัวอย่างเช่นถ้าเศษเป็นดีกรี3ตัวส่วนก็ต้องดีกรี2อย่างเงี้ย โอเคนะครับเราสามารถหาได้โดย นะครับ การตั้งหาร หาได้โดยการ ตั้งหาร เพราะอะไรตั้งหารก็เราจะไปหาไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยเราจะไปหาเศษที่เกิดจากการหารนะครับเราจะไปหาเศษที่เกิดจากการหาร ฟังก์ชันมันจะมีตัวเศษกับตัวส่วนเนาะแล้วนะครับอันนี้คือตัวเศษนะครับแล้วนี่ก็จะเป็นตัวส่วน แล้วตัวนี้ก็เศษที่เกิดจากการหาร พอ take limit เข้าสู่ infinity มันจะออกมาเท่ากับ0โอเคนะครับโดยทั่วไปเวลาเราหาออกมาแล้วนะครับพอเราใช้ขั้นตอนการตั้งหารตัวเนี้ย การตั้งหารแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่มาเช็คตรงนี้กันอยู่นะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับแต่เราจะเช็คก็เช็คไปนะครับ เส้นกับแนวเฉียงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเนาะเนี่ยมันก็จะ เฉียงเฉียงไปเงี้ยครับ นี่ก็ y เท่ากับ ax บวก b อย่างเงี้ย เวลากราฟมันเข้าใกล้นะครับก็อย่างที่ว่าครับมันเป็นเส้นกำกับใช่ไหมมันไม่รู้มันมายังไงนะครับแต่ว่าเวลามันเข้าสู่ infinity มันก็จะทำตัวชิดเส้นไปอย่างเงี้ย เช่นเดียวเวลามันเข้าสู่ลบ infinity เข้าสู่ infinity อย่างที่ผมบอกนะครับเข้าสู่ infinity ก็ต้องดูอะไรก็ดูทางขวามือของกราฟอ่ะ สมมติอันนี้ถ้ามันเป็นเข้าสู่ลบ infinity นะครับเนี่ย กราฟมันจะมาไงไม่รู้นะครับมันจะมาไงไม่รู้แต่เวลามัน ไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะทำตัวชิดเส้นนะครับชิดเส้นกำกับ โอเคครับเพราะฉะนั้นเส้นกำกับหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันเป็นเส้นที่ทำให้กราฟของเราเนี่ยนะครับมันทำตัวชิดเส้น ทำตัวชิดๆนะครับใกล้ๆเส้นนะครับมันอาจจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับมันอาจจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับลักษณะแบบนั้น โอเคนะครับนี่น่าจะพอเข้าใจนี่สิ่งสำคัญที่ผมพยายามย้ำเหมือนว่าถ้ามีเส้นกำกับแนวแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามันมีเส้นกำกับแนวเฉียงมันจะไม่มีแนวนอนถ้ามีแนวนอนก็ไม่มีแนวเฉียง โอเคนะครับเส้นกำกับแนวตั้งก็สามารถหาได้โดยอะไรหาได้โดย จับตัวส่วนเป็นศูนย์นะครับ จับตัวส่วนเป็นศูนย์นะแนวตั้ง ผมย้ำอีกทีครับแนวตั้งดูจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ แนวนอนทำไงครับแนวนอนคือพิจารณาลิมิตที่อนันต์ คือ take limit เข้าสู่อะไรเข้าสู่ infinity มันจะมีเมื่อดีกรีของเศษต้องน้อยกว่าเท่ากับดีกรีของส่วน เพราะว่าถ้าดีกรีของเศษมันมากกว่ามันจะเวลา take limit มันจะออกเป็น infinity โอเคนะครับมันจะไม่ใช่จำนวนจริง โอเคนะครับเส้นกับแนวนอน ถัดไปสมมติพอ มันมีแนวนอนปุ๊บมันจะมีแนวเฉียงอีกแนวเฉียงปุ๊บหาได้ยังไงครับหาได้โดยการตั้งหารมันจะมีเมื่อไหร่มันจะมีเมื่อดีกรีของเศษต้องมากกว่าดีกรีของส่วนอยู่เท่าไหร่อยู่1โอเคนะครับถ้าเศษดีกรี3ส่วนต้องดีกรี2เนี่ย ถ้าเศษดีกรี 2ตัวส่วนต้องดีกรี1อย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้น โอเคนะครับเดี๋ยว เราลองไปทำตัวอย่างกันนะครับ